โอเคครับผมสวัสดีครับจัสคายนะครับมาเรามาเล่นมีดยึดครองครับปาระเบิดได้นะ
กระโดด ไป
นี่เลย แล้วผมมากับนี่
ลอยตลอดเลยวะเป็นอะไรวะเนี่ย
เจ็บละ
โอ้โหไปซื้อมาบ้างดีกว่า
มันเด้งดึงๆได้หมดเลยนะอ๋อมีคนเอาโป่งน้ำเลยเหรอ
ใช่
ไม่จำเป็นครับผมดาวกระจายด่านนี้ดาวกระจาย
เอ้าว้าว
ใครเห็นใครลอยฟ้าแล้วก็จะเล่น
โอ้โห ปาไม่โดนครับผมหยิบช็อคมาปาเนี่ยแต่ตอนนี้คือห้องเราเลือดเยอะนะครับ
คนดูขันโรบอทด้วย พูดแม่ไอ้เจ้า
เห็นไหม
มันกัดแก๊ส
โอ้โห
เฮ้ยโดนไฟ จะต้องช่วยกันยึดนะจังหวะนี้คือแบบ
ลืมการ์ดกันแก๊สหรือเปล่าครับ
ปาระเบิดกันมันๆ เอาอยู่ตรงนี้เหรอวะ กว่าจะรู้สึกตัวเฮ้ยผมลืมเปิดเสียงเนี่ยก็ว่าทำไม
ไม่ต้องยึด
เอากันเลยเหรอ
เอาอันเลย
เล่นดาวกระจาย
ไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้มันบั๊กตรงนี้มันบั๊ก
ไป
ตรงนี้มันบั๊ก
ครับ
ตรงนี้มันบั๊ก
ได้เลยครับได้ก่อนเลยครับ
โอ้โหแล้วแม่งอยู่จุดบั๊กลงไม่ได้เนี่ยอย่างสวย คือเราต้องไม่โดดครับ
ลอยแปลกๆลอย ลอยแปลก
พูดตรงๆนะ
ๆกระตุกกันไหม
กระตุกมากมันกระตุกแปลกๆอ่ะ กระตุกแบบ งง ปกติเราเล่นกันไม่เคยกระตุกเลยรอบนี้ทำไมมันกระตุกวะใครมันเข้ามาเปิดโปรบอกวะเนี่ย
โปเนียน
ลอยแปลกๆกำนานไม่ได้กระจาย
อ้าว
ทำงานแบบที่ใจไม่ฟ้า
ชนะเฉย ไปแล้ว
เห็นที่ลอยไปลอยมาหมุนลูกโป่ง
กระโดดเล่นอยู่นะสนุกกับการกระโดดของเขาแหละ
กระโดดอย่างเดียวไม่ได้ฆ่าเลย
เป็นเพราะมันมีแม่เหล็กตรงนี้ป่ะ
ระเบิดระเบิด ดันมาก
โอ้
ตายเลยน้ำผลไม้กำ
อุ้ย
จัดการ
โอ้โหย กงจักร เชี่ยกงจักรว่ะ เอาเรื่อง
แล้วลำไปดังจริงๆแล้วอ่ะ
ใครมันลอยข้ามหัววะ
ไอ้เครื่องเกือบนาน
ทอมเมอร์ตายนี่หว่า
แล้ว
เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นโดนแฟด
มอง
มองไม่เห็น
ระเบิด
แล้วผมวิ่งวน
เดี๋ยวทำไมตรงนี้ไปที่ไหน
แล้วผมวิ่งวน มาดิมาดิโอ้โหแล้วผมใส่นัว
มันกระโดดอะไร
แล้วผมใส่อ้าวอัดปี
โอ้โหเค
ยังไม่หมดอีกวะ
ล้างอ่ะ ใครกล้านั่งวะน่ะ
ไม่
ไปเราไปเราไปเรา ไม่โดน ไปเราไปเราไปเราเจอกันใน3 2 1เอ้า ตัวช็อกไตกู ไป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  นัวนัวครับนัวนัว
เคมอเขาแล้วค่ะ
นัวนัวครับนัวนัวครับ มาเด้อนัวนัวเด้อ นี่ไง
ลอยลอย
เอ็นดูว่าเลยเคมอตั้งอยู่
เฮ้ยแม่สาวคนนี้มันลอย โอ้โหตัวระเบิด
ลอยแปลกๆนะจริง
ไปไปผมวิ่งถ่วงเวลาเอง ย่า เดี๋ยวผมถ่วงเวลาเองใครยึดก็ยึดไป
ล่อซื้อนี่หว่าล่อซื้อ
<laughs>
มีคนล่อซื้อว่ะ
คิดถึงว่า
ไปแล้ว ทำมาเป็นทีมครับทำมาเป็นทีมครับ
หลับ
ยึดไม่เก่งก็วิ่งนัวถ่วงเวลา
โดน
ฆ่าได้หรือเปล่าไม่รู้แต่นัวไปก่อน
อ่ะ
สนุก
เอาอะไร
ยึดเลยยึดเลยยึดเลย โอ้ยไม่โดด
ว้าว โป่งปลาหน้า
ยึดเลยยึดเลย ยึดเลย แกจะยึดจริงๆงั้นเหรอ แกจะฝ่าดงระเบิดตรงนี้ยังไง
กล้วยพี่กล้วยพี่
โดนไปกลางอากาศ
อะไรนักหนาวะ
เฮ้ย
เรา
เฮ้ย
ตัวน้ำ
โอ้โห โหมงเต็มหน้า
เราโดน
เอ้าปาทำไมวะผม ไปโนนัวโนนัวมองไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยเสียงใคร
ใช่มืดไปหมดเลยเดี๋ยวตอนนี้
โอ้โหสว่างวาบไปกับ
โอ้
เฮ้ยใครวิ่งผ่านหน้า
เดี๋ยวคุ้มเดี๋ยวขาวอยู่นั่นแหละ แต่แค่ขาว
โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลย
ผมพูดตรงๆนะผมเป็นคนทนโดนเคมอ ลบ ระเบิดแบบใช่ปะ
ปาไม่โดนเลยกู
โอ้ยกูตายก่อนโอ้โห
เอ้ยโอ้โหโดนทุกอย่างเลยกู ไปไปไป
ไปเอาน้ำผลไม้ไป
นัวไปนัวไป ผมรอเหมือนเดิม
อุ้ย ที่แทงแรง
แปลกๆแทงแรงเนี่ยแปลก
เราไม่ได้มายืนครับเรามาฆ่าคน
ไม่ได้คิดอะไร
ๆโอเค สวยครับ
โอ้แอดคิว
เอาอะไรไปสู้กับเขา
อ่อนไปนะแอดคิว
เราไม่ได้มายืนครับเรามาเป็นผู้คนอยู่วันนี้
มีตัวนัวอยู่อย่างผม ใครมันจะทนไหวเห็นจัดใครก็ต้องอยากฟันทุกคน และกูก็ขยันวิ่งซะด้วย
อยากฟังอยาก ถามแค่นี้ก็เลยพอแล้ว
ไม่โดนว่ะ
โอ้โห
3 2 1
แม่งโยนแก๊สตัวเองตายโอ้
ไปไปเจ๊เจ๊เจ๊โดนนัว
เยอะเยอะ
โอ้โหฟันไม่โดน
เยอะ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 3-1 ไม่ถือว่าบุญปะ
โดนสตันเยอะมาก
เอาระเบิดขึ้น อ่านว่าระเบิดไหมล่ะ
โดนอ๋อ
เกิดเราอะ
โอ๊ยพี่
สวยจ้ายึดไปยึดไป
เยอะมาก
โอ้โหสว่างวาบเลยกู วาบ
มา
เอ้ยลอย เฮ้ย
อาจจะหาจังหวะไม่ได้
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ผมลอยมา ใครจะทนไหว โอ้โห นี่แหละ เป็นไงล่ะ
วางระเบิด
ยึดไปยึดไปเดี๋ยวผมปวดเอง
โอ้โห เอา เรียกมา
นี่แหละจากนี้หนึ่งตัว เฮ้ย
ควันอะไรไม่รู้มองไม่เห็นอะไรเลย
<laughs>
ควันไม่รู้คืออะไร
ไม่ตายเว้ย
ไม่มีแต่ระเบิดไม่ใช่อะไรหรอก
เก็บของกลางอากาศ เก็บ
นี่ไงเขาเสียเวลาเพราะผมนี่แหละ ไปเราทำได้
โอ๊ย น่าสังเวช
เดี๋ยวขาวเดี๋ยว
เดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำ
<laughs> ยืนมองโอ๊ตลอย
<laughs>
รอด
เออไป
โดน
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
โดนลอยกลางอากาศ
โอ้ย แฟดระเบิดอะไรเยอะใช่ไหม เยี่ยม
โอ้โหเหยียบขี้
อีกแล้วเหรอ
จะเอาอะไรไปสู้เขา
เหยียบ
เกมอวางเต็มไปหมด
จะอะไรมาสู้อะผมวิ่งนัวขนาดนี้
วิ่งเจอแต่เคมอ
มา ตอนนี้เราพักยกกันดีกว่า
เอาไปลูกนึง
โอ้ย
รอดไปนะ
ยังอุตส่าห์เห็นอีก ไปแล้ว
จะลอย
เกิดเรานะเกิดเรานะ
เออ
<laughs> ไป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  ไอ้ไฟไม่โดนเฉยกูโดนระเบิดตาย
จะปาโดน แต่ครับ
ไม่ทันได้ปาตายก่อน
แล้ว
ไป ลอยแล้วล่องล่องลอย เออ เมื่อกูไปโดนกับระเบิดเฉย
แอดคิวมา แอดคิวข้างหลังเนี่ยมาเร็ว
เกิดเราแล้วเกิดเราแล้ว เขามาเกิดเราแล้ว
โดน
เกิดเราแล้ว
โอ้ย
ต้น
เออ
ลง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 
เฮ้ย เอ้า โดนกับระเบิดตาย
นี่นั่นโอ้โหเรา
เราเร็ว
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ที่เหมือนใครลอยมาปะ
โดนตกกลางฟ้า
เกิด โอ้โห
เกิดเราเกิดเรา
บินระวัง
ยึดกลางยึดกลางยึดกลางเร็วเขาจะชันอันนี้ละ
กระสุนสายเลือด
ผมไปแล้วผมวิ่งมาแบบรวดเร็ว ผมวิ่งอย่างรวดเร็ว รวดเร็วโอ้โหแล้วผมเก็บบท แล้วผมเก็บบท
กระสุนสายเลือด
เอ้ย อ้าว
เฮ้ยเสมอ
โอเคเสมอ
รู้สึกไงสายเลือดไอคิว
โมกำลังวิ่งไปหากัดไม่ทัน
โอ้
โอ้ยบังระเบิด
ไปโดนหาก่อนเหรอ
ผมมาแล้วแล้วผมมาแล้วแล้วผมมาอย่างไว ตัวช็อกป่าไตแล้วกู
เต้นรอเต้นรอ
ไปผมกำลังไปผมกำลังไป
ระหว่างปาระเบิด
โอ้โห ตัว
แล้วผมไปอย่างไว จังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้ย ติดผมติด
แต่ครับ
เอ้าโดนไฟตายกู
ปึ้ม
ข้าศึกกำลังหยุดยุทธศาสตร์
C4 ไอ้ส้ม
เอาให้พี่โอ๊ต
เอา อะไรวะเนี่ย โอ้โหโดนจักปลา
ไม่ไหวครับข้างหน้า โอ้หมา
แหมแล้ว
ไปเราไปเราไปเราลุยลุย โอ้โหจังหวะนี้ระเบิดกับระเบิดเคมงเคมอไม้หมด
ไม่ได้
นัวชิบหาย
แสงคือแบบ
อ่ะ พวกมันเราประกันเป็นไทยครับ ไม่ได้
เฮ้ยทำไมคนนี้วิ่งเร็วจัง ไป ไปผมยิงไม่โดนฟันไม่โดน ฟันไม่โดน
ตาย
ผมนัวอยู่ผมนัวอยู่ ทุกคนไม่ต้องห่วงผมนัวเอง
โอ้ยโอ๊ต
หน้าที่ล่อตีนผมเอง
โอ๊ตถอยก่อน
หน้าที่ล่อตีนผมเองผมเองผมล่อตีนเองผมล่อตีนเองผมล่อตีนเอง ผมล่อตีนเอง
โอ้ย
เสมอแล้วก็ชัดเฮ้ยอีกวินเดียวเท่านั้นพวกเรา
อีกตาเดียวจะ
อ๋อเพิ่งรู้นะว่าการ์ดกันแก๊สด่านนี้มันไม่ได้ผล
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่งั้นเราไม่ตายมันมีระเบิดน้ำพวกนี้มันเอาไปตาย
เราเดินตามมา
โอ้โหระเบิดไป
ตาย
โอ้ โดนไฟตาย ปาระเบิดนี่ก็ปาไม่ค่อยไปเว้ย ใครจะนัวอะไรไม่รู้
โอ้ครับ ตัวแทน
ผมอันนี้เอง
ผมนะครับ
โอ๊ตโอ๊ตมันได้ฟันหลัง
โอ้ยระเบิดจะตายแล้วโดนแฟลชอย่างเยอะเลย
บอกว่าลูกรู้
ไปแล้ว
อืม
อ้าว
โอ้โห ระเบิดอย่างแรง
แต่มันจะโดนผัดมันจะโดน
ไปเราไปเราไปเรา เราดึงให้เสมอแล้วก็ชนะ
คือแบบนัวมากอะ
เอ้าไม่โดนได้ไงกู
โอ้
ไม่โดนแฟลชแล้วนะเอ้ยใครปาแฟลช.5ใครปาแฟลช 8.5
ตาย ตาย อะไร
ไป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 นัวๆเลย3 2 1
อะไรจัดจัดจัด
มาเร็วเจ๊เอาเจ๊ตามมา เร็วเร็วเร็วเราจะนี่ละ โอ้โหไม่โดนได้วะ
อยู่เยอะกันมาก
เขาไม่ทันเราหรอกเราจะยึดแล้วเราจะจบวินนี้อย่างสวยงาม
โอ๊ต
10 วิ10 วิ10 วิ
อ่า
โอ้โหผมวาง เรียบร้อยเฮ้ย โอ้โหแพ้เฉย
โอ้ย
นัวจัดเลย อีกวินเดียวเขายังไม่จบสักที
พอดีประเด็น
เอาจริงๆคือฟันอะไรก็มีเต็มไปหมด
ใช่
มีทุกแบบบอกเลย
แฟดเยอะมาก
รอบนี้รอด เล่นอะไรได้ เกมมันนี่
ตายแล้วเนาะ
หาบอกเกมออก
โอ้แล้วจะฟันโอริกันไปโดนใครวะเนี่ย
พูดมา มองมา
โอ้โหแฟดเยอะมาก โอ้โห มองไม่เห็น
ขอร้องเล่นมันระเบิดได้ไม่ต้องเล่น
มาเรามาเรามาเรา ใส่ออฟตัดก็ไม่ช่วยจังหวะนี้ เขายึดแล้วเขายึดแล้ว ไม่ทำไมคนนี้วิ่งเร็วจัง เนี่ยคนนี้วิ่งเร็วจังเลย มีคนปาแฟด 8.5 แฟด 8.5 โนนะครับอย่าปาครับอย่าปา เพราะตัวชื่อแอนอะแอนเอ็นอะเฮ้ยอาร์เอ็นอะไรที่อย่างอะ มาแล้วจังหวะนี้มาแล้ว
โอ้ยจัด
ผมไปแล้วผมไปแล้ว
เลย
เจ๊มาเร็วเจ๊เอา
ตาย ระเบิดไฟไม่ได้ วิ่งเลยไประเบิดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นคนนะเห็นแต่ระเบิด
เร็วเราจะชนะ ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว3 2 1
ตัดเยอะมากครับ
ใช่เยอะมาก มองไม่เห็นอะไรเลยแต่วิ่งมาแล้วไม่รู้ไม่สนใจ ไม่สนใจแล้วนั้นไม่สนใจแล้วนั้น <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะแบบอย่างรัวเลย ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ